บอใบไม้7241ศรีสะเกษครับบอใบไม้ลอลิง7241ช่วยขยับด้วยครับ มุมแดงนี่เป็นทางด้านของ พลอยทองคำพักยก287นะครับนี่จากอำเภอโนนคูนนะครับ ส่วนน้ำเงินนี่ดาวจรัสฟ้า2อภิไลนะครับ เป็นพี่สาวของยานิสานะครับ
คุณครูโตจะตัดสินกีฬามวยระดับ กีฬาแห่งชาติก็อีตำบลระหวด ไอ้
นี่คือศึกดาวรุ่งศิษย์สารวัตรเดชพักยก287นะครับ แล้วก็ทางโปรโมเตอร์ดานายพรชัยนะครับฝากเชิญชวนไปดูมวยดี วันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับที่ บ้านอีหลำนะครับ ทีมงานดับกริบมหาชัยนะครับ
มาตั้งกรรมการจนได้ตัดสินกีฬาแห่งชาติเดินตามที่ห้า
แฟนๆถามกันมาเยอะนะครับวันที่ 4 พฤศจิกายน โปรโมเตอร์แต๊ะตำแยครับ ค่าบัตรเท่าไหร่ครับ
บรรยง
160 160นะครับ คู่มวยนี้อัดแน่นเต็มอัตราศึกนะครับ นี่โดยเฉพาะคู่มวยหญิงนะครับ เพชรมณีสิทธิ์บ่อน้ำนะครับกับเพชรน้ำหวานออิทธิศักดิ์ นี่ลังตานะครับ แล้วก็ไปดูเพชรกล้าแพทองเจริญยนต์กับไฟมังกรพอพลวัน พอมวย ดีๆครับที่อาจารย์เหน่งศรีรัตน์นะครับ เดินสาย กันกองด้วยตนเองนะครับ 4 พฤศจิกายนนะครับ ที่หนองสังบ้านตำแยนะครับ นี่อาจารย์วีรชัยงามวิไลนะครับ ลูกสาวคนโตครับ คนเล็กนี่ ชกไปแล้วนะครับทางยานิสานะครับ มาดูคนพี่ครับ คนที่3ยกนะครับ ยกแรกครับ พลอยทองคำนะครับ มุมแดงน้ำเงินนี่ ดาวจรัสฟ้านะครับนนคูณแดงน้ำเงินนี่วังหินครับ คิดนานไปหรือเปล่าครับคู่นี้ครับ3ยกครับ ยกแรกครับ สารวัตรเดชครับที่ประชาสัมพันธ์ครับสารวัตรเดช ยกแรกครับ คิดนานครับยกแรกนี่คิดนานครับ ยกต่อไปนี่ห้ามคิดนานครับ คู่เอกลงตัวที่ 10,000 นะครับ ลงตัวที่ 10,000 นะครับ จบจากคู่นี้ครับก็จะ6 ทุ่มพอดีครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่เชิดมงคลกับอนันตชัยครับลงตัวที่ 10,000 แล้วก็จะ ต่อด้วยซุปเปอร์อาร์มกับน้องแชมป์นะครับ ย้อนไปเพชรบางนา 15 แล้วก็ 16 เป็น เสือทองคำกับไทล่าครับ
บางที่นะโดนทำสตาร์ไม่แน่เอง เราดูตอนนี้ก็ลบแรงเรื่องนี้ ในเชียนเวีย ขณะถ้าเวดาพยาบาลก็อยู่ถ้าดาวบ้านก็เดินทางสตาร์เนี่ย
ยกสองครับ ยกสองครับ เอาละครับ น่าจะได้ดูของดีนะครับ รอยทองคำแดงนะครับน้ำมันดาวจรัส แดงนี่ทีมงาน19มังกรครับ ลำเงินนี่มีอาจารย์วีระชัยครับนี่ทีมงานป่าพรหมินทร์ครับ3 ยกครับ โอ้เตะไม่โดนครับ ทีมงานพยายามเร่งครับ รอยทองคำ แก การระยะพลาดนะครับ ไม่โดนอีกแล้วครับ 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 โอ้โห เอาโดนไหม ไม่ยังไม่โดนครับ โอ้ เล็งแล้วครับ ป้า ยังไม่โดนอีกแล้วครับ 4-5 แข้งนี้ยังไม่โดนครับรอยทองคำครับ เอา ดูครับสายตาดีครับดาวจรัสฟ้าครับ ไม่โดนครับโอ้โห มาสรุปไม่โดนอีกแล้วครับ เกือบโหลแล้วครับไม่โดนครับโอ้ ไม่โดนครับเตะยังไงเตะไม่โดนครับ ไม่โดนครับ โดนไปปลาย โอ้แกเตะ12 ครั้งนี่ วืดทั้ง12 ครั้งนะครับไม่โดนครับ โอ้ สรุปแล้วเกือบทั้งยกครับแกเตะไม่โดนครับ อีกยกเดียวครับ คู่ต่อไปจะ เป็นคู่เอกนะครับก็จะเรียนเชิญท่าน นายกแอดธนวัฒน์อภัยศิลานะครับ เรียนเชิญโปรโมเตอร์แตะตำแย เรียนเชิญ เสี่ยพรมงคลนะครับ หรือว่าผู้กองพรมงคลนะครับ ขึ้น มอบพวงมาลัยให้กับ คู่เอกนะครับแล้วก็เรียนเชิญอาจารย์เน่งด้วยนะครับอาจารย์สาครคำล่านะครับ เรียนเชิญท่านทนายธนรินทร์พวงเพชรด้วยนะครับ
เฮ็ดได้ก็ได้เลยเด้ยก
ยกสุดท้ายครับมาดูว่าต้องลุ้นว่าจะแกจะเตะโดนหรือเปล่าครับ ยกนี้นี่ ต้องกะระยะให้ดีเลยครับ ทางด้านของพลอยทองคำครับ พักยก287ครับน้ำเงินดาวจรัสฟ้า สองงามวิไลครับ ยกสุดท้ายครับ โอ้มาแค่นี้โดนครับซ้ายครับเอา อะไรครับ หลบอาวุธอย่างเดียวนี่ก็ไม่มีคะแนนนะครับ คนที่เตะไม่โดนนี่ก็ไม่มีคะแนนนะครับ กองเชียร์อึดอัดครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับโดนแล้วครับ นี่ครับความพยายาม รอยทองคำนะครับมุมแดงน้ำเงินนี่ดาวจรัสฟ้าครับ
แมงไปแมงไปแมงไป
หมดยกสุดท้ายครับรอผลครับ เอาแล้วครับ อาจารย์ หน่อยครับชูมือไปที่มุมแดงครับ